วันนี้จะมาคุยเรื่องนะครับ รอกนะครับ spinning 4ยี่ห้อนะครับ4ตระกูล4ยี่ห้อนะครับ ทั้งญี่ปุ่นนะครับ อเมริกานะครับ แล้วก็ทางโซนยุโรปนะครับ ตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Shimano นะครับ ใช้ดีราคาถูกนะครับ เป็นแบบแขนเสียบนะครับ เป็นแนะนำก่อนมันเป็น Shimano รุ่น Next Safe นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะครับ ที่ราคาถูกเพราะว่านะครับนี่ครับ ยังใช้แบบแขนเสียบอยู่นะครับ แขนเสียบ แต่ว่ารอกตัวนี้ ก็ได้จากการใช้งานนะครับ ก็ ปลาใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ สู้ปลาใหญ่ได้นะครับ วันที่ผมตกได้ปลากายตัวใหญ่ก็ รอกตัวนี้แหละครับ มันเข้าเพราะว่าสายเอ็นที่ผมใช้มันเล็กนะครับ อันเก่านี่สายหมดสายไปแล้ว ผมเลยเปลี่ยนสายใหม่ลองสายโยโซรินะครับ สายโยโซริดูนะครับ ขนาด10 ปอนด์นะครับ ใช้สายเล็กๆพอนะครับ จริงๆรอกตัวนี้เหมาะกับ8 ปอนด์นะครับ นะสายไป10 ปอนด์เพื่อ ลองดูนะครับ10 ปอนด์ ก็ยังถือว่าเล็กอยู่ครับปลาจะได้ไม่ระแวงนะครับ ตัวนี้นะครับ Shimano Nexave ราคาถูกมากครับ ประมาณ 1,100 หรือ 1,200 พันต้นๆเนี่ยครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรอกที่ผมใช้ ในการตก ตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็น Abu นะครับ Abu Garcia นะครับ Abu Garcia นี่นะครับ Abu Garcia รุ่นนะครับ ออร่านะครับออร่า S20 นะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก อันนี้ผมใส่สาย8 ปอนด์ไปนะครับ ส่วนมากผมจะใช้สาย N นะครับ สาย PE ไม่ค่อยถนัด ผมเคยใช้สาย PE แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะแถม spool มา2อัน เป็น spool ตื้น1อัน spool ลึก1อันนะครับ spool ตื้นก็จะเป็นสีดำนะครับ ผมก็ใส่สาย PE ไว้แต่ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าไปใช้สาย PE แล้ว ผมเคยไปไล่สาย PE แล้ว เหมือนเวลาจังหวะปลากินน่ะมันไม่เหมือนสาย N นะครับ มันไม่มีจังหวะยืดจังหวะอะไร ผมอาจจะเป็นเพราะความเห็นส่วนตัวนะอาจจะเป็นผมคนเดียวนะครับ คนอื่นก็เขาก็ใช้กัน แต่นี่เขาใครว่าสาย N ใช้ตกเหยื่อปลอมไม่ได้ผมเถียงเลยนะครับ ตัวนี้ กระสูบไซส์โล2โลนี่ ได้มาเป็น10 ตัว20ตัวแล้วมั้งครับเนี่ยน่าจะเกินเป็น10 ตัวแล้ววันละหลายตัววันหนึ่ง 4-5 ตัว ตอนช่วงหน้าปลากระสูบนะครับ สำหรับที่ผมชอบ Aura S2 ตัวนี้นะครับหนึ่ง มันตกรุ่นไปแล้วครับ มันเป็นรอกเก่าแล้ว ผมไปหยิบมาแบบกล่องผุๆพังๆเลยนะครับ ในราคาไม่แรงเลย ราคาจริงๆ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ แต่ตอนนี้ผมหยิบมานี่แค่ ไม่เท่าไหร่นะครับ1,000กว่าบาท ยังพอมีอยู่ ที่ร้านเดิมนั่นแหละยังพอมี ถ้าใครอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนก็ ข้อความถามมาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ผมซื้อมา1,500นะครับ เรื่องที่สำคัญคือเป็นแบบแขนหมุนนะครับ เป็นแบบแขนหมุนนี่ครับ Aura S20 นะครับ Abu Garcia Aura S20 ลองไป search ดูราคากันครับ ราคาอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ตัวนี้ดีมากครับ เบรกเบิกใช้ได้ เบรกดีนะครับ เบรกเนียนนะครับ เบอร์ 20นะครับ ผมเห็นอยู่ที่ร้านนี้สักสองสามตัวนะ ร้านแถวแถวปากช่องเนี่ยครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมา เดี๋ยว วางก่อน ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมา ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่ยังไม่ได้ลอง ตัวนี้Daiwa ยังไม่ได้ลอง ตัวนี้ครับรอก Penn Fierce Penn Fierce 4นะครับ Penn Fierce 4นะครับ นี่ครับ Penn Fierce 4นะครับเป็นแบบReef Runner หรือ Bait Runner นะครับ Reef Liner หรือ Bait Runner เนี่ยครับเป็นแบบ นี้นะครับ เวลาเรานี่ครับ เราตั้งไว้ แล้วหมุนจะเข้านะครับ จะเข้าแบบว่าปล่อยฟรี free spool นะครับ เราตั้งเบรกไว้ พอเราตกเราตั้งเบรกไว้ ตั้งเบรกไว้เสร็จปุ๊บ สายดึงออกไม่ได้ละไม่หมุนละ นี่นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนี่ครับไม่หมุนนะครับตึงมากปุ๊บพอกด bait runner ปั๊บ ปลามันสามารถดึงสายออกได้นะครับ แล้วพอเราวัดจังหวะเราวัด เราจะเกี่ยว เราใช้นิ้วก้อยเกี่ยว เพื่อตบให้เข้าระบบ ธรรมดานะครับ เพื่อเข้าระบบเบรกนะครับ แล้วเราก็หมุนเนี่ยพอเข้าระบบเบรกก็เบรกก็จะล็อกนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเราไม่ตบนะครับ เราวัดเลยแล้วเราก็หมุนมันก็จะตบเองนะครับ นี่เรียกว่าระบบ bait runner นะครับ ตัวนี้ใช้ดีครับ ทาง ฝรั่งนะครับ ชอบใช้กันนะครับ ชาวต่างชาติทางยุโรปนะครับ ทางยุโรปชอบใช้กัน นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าดีตัวนี้เบอร์4,000นะครับ เบอร์4,000ถือว่าดีเลย ผมใช้มานานแล้ว ใช้มาร่วม2 ปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ดีนะครับ สวยด้วยครับ ตัวนี้ รอกทรงยาวๆ เท่ๆ body นะครับ body เท่มาก พอไปเข้ากับคันนี่เท่มากเลยครับ คันนี้ และที่ซื้อมาล่าสุดนะครับ เพิ่งรับมาเมื่อเช้านี้ก็ ตัวนี้ครับ Daiwa Exceller นะครับ Daiwa Exceller เบอร์ 5,000 ตัวนี้เบอร์ 5,000 แบบดีนะ 5,000 5,000 D D นี่คือ ร่อง spool ร่องลึกนะครับ เบอร์ 5,000 ที่ว่าที่ซื้อเบอร์ 5,000 เพราะว่าจะมาใช้ตกหน้าดินเนี่ยครับเผื่อบางทีอาจจะไป ออกทะเลบ้างอะไรบ้างก็น่าจะใช้ได้นะ จะได้ไม่ต้องซื้อรอกมากหลายตัวเพราะนี้ก็หลายตัวแล้วนะครับ ก็ดีทุกยี่ห้อนะครับ อันนี้ญี่ปุ่นนะครับ ยุโรป Abu Garcia นี่ยุโรปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนจำไม่ได้ แต่เป็นยุโรป แล้วก็ Daiwa นี่ครับญี่ปุ่น แล้วก็รอก Penn รอก Penn นี่เป็นของอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับ เรื่องความแข็งแรงทนทานนี่ต้องยกให้เขา แล้วก็ เรื่องกันน้ำที่หนึ่งแล้วก็ระบบ ผ้าเบรกนะครับ HT 100นะครับ ไว้ใจได้เรื่องความเนียน นุ่มลื่นไม่มี การเขาเรียกอะไรเบรกกระเด้าเบรกกระเด้า เบรก HT 100ตัวนี้ให้ option มาค่อนข้างเต็ม แต่ราคาก็ ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ตัว Penn ที่ไม่มีระบบ bait runner ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ Penn Fierce เนี่ยครับตัวเนี้ยตัวเดียวกันแต่ว่าไม่มีระบบตัวนี้ก็อยู่ราวๆ2,000 ปลายๆนะครับ ถึง 3,000 ต้นๆนะครับอยู่ราวๆนี้ ถ้าเพิ่มระบบ bait ขึ้นมาก็เพิ่มอีกประมาณสักเกือบเกือบพันนะครับ ไอ้ตัวนี้เบอร์ 4,000 ก็ ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ น้ำหนัก ส่วนในเรื่องน้ำหนักต้องไปดูที่กล่องนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดูที่กล่อง แต่ตัวนี้เบามากตัวนี้เป็น LT นะเป็นรอกตระกูล LT ของ Daiwa นะครับจึงมีน้ำหนักเบานะครับ สรุปว่านะครับรอกไม่ว่าจะเป็นจากประเทศอะไรนะครับ ถ้า ชื่อเสียงเขามาตรฐานนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ดูที่ราคาเลยนะ รอกรุ่นใหม่ๆ ก็จะ ราคาถูกลงหน่อย เพราะว่าใช้นวัตกรรมรุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นเก่าก็จะราคาแพงอาจจะแพงสมัยก่อนอาจจะแพงแต่เดี๋ยวนี้อาจจะถูกนะครับ นวัตกรรมเดียวกันอย่างเงี้ยครับ ก็ ขอจบ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ